นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ มื้อเช้าที่โรงแรมนะ อืม จะเป็นข้าวขนมปังก็มีนะ ก็จะมี เฝอฮะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรนะ แล้วก็จะมีขายพวกนี้ด้วยอืม น่ากินทีเดียวเชียว พาชมทีละโซนเลยนะ นี่เป็นพวกชีส อืม หลากหลายเมนูเลยครับ เอามาชมตรงนี้กันต่อนะ ที่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ อ่าท่านผอได้อะไรกิน
โอ้นั่น
อ่าทดลองทดลองทดลอง ไหนมีอะไรกินบ้างอันนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อซุปซุปซุปโอ้โห ควันอึ๊บเลย อันนี้ก็จะเป็น อ่า ครับพี่ อันนี้ก็ chicken curry อ่า มุมนี้มุมนี้มุมนี้ เอาเป็นข้าวต้มก็มีนะฮะ
โอ้ตัดกันได้
เมนูข้าวต้มก็มี
คิดถึงน้อง
โอ้โห
ร้อนได้ยัง
หลบทางนี่ครับ
นี่ไอ้นี่ใส่แล้วอ่ะ
<laughs> อันนี้ก็มี
เอ้ยนี่ก็ใส่แล้วอ่ะ
โอ้มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหรอ ใช่เหรอพี่ sticky rice นี่ใช่ใช่ with green อ๋อมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวเฉยๆแล้ว มี with green เขาใส่อะไรเพิ่มเติมเป็นสมุนไพรหรืออะไร เป็น ใบเตยเหรอหรืออะไร อันนี้คืออะไรฮะ โอ้ มันโถฮะ แล้วก็อันนี้อะไรเขาไม่รู้อะเป็นคล้ายๆกัน ห่อด้วยใบตอง เดี๋ยวมาดูนี้นะ อันนี้เป็นเมนูข้าวสวยและข้าวผัด โอ้โห น่ากินกันนะ
สวยครับผัดอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็ อืม ผัดผัก น่ากินนะ อันนี้คือผัด เอ่อ วุ้นเส้น ข้าวโพดมัน เอามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ เป็นฝั่งนะ อันนี้ก็จะเป็นของหวานเหรอ โยเกิร์ตอ๋อเป็นโยเกิร์ต แล้วมีผลไม้ แล้วก็เป็นน้ำ apple juice อ่า passion fruit มี apple juice สองอันอ่าฝั่งนี้มีอะไรฮะ นี่คือเปิดเหรอ อ๋อ fresh milk เป็นนมสดฮะ อันนี้เป็นนมสด soy milk อันนี้คือนมถั่วเหลือง อ่า นี่ still water คืออะไร มีดีท็อกด้วยนะครับ นี่อะไร coffee ใช่ไหม อ๋อ อันนี้เขาเลือกกดได้เลยฮะ จะเอาเป็นอเมริกาโน่หรือว่าเป็นลาเต้ เป็น เอ่อมีลาเต้มัคคิอาโต้เอสเปรสโซ่นะครับ หลากหลายดีครับคาปูชิโน่ อ๋อ ก็ดีนะครับดี เนี่ยห้องอาหารเขาก็กว้างขวางดีนะ ดูเมนูที่เป็น ส่วนของ อาหารนะ เยอะดีนะฮะ อันนี้เยอะดี อ่ะ เดี๋ยวไปหากินกันดีกว่า